โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว lineranger ทุกๆคนกันด้วยนะ วันนี้เราก็อยู่กันใน ID 3 นั่นเองเนาะ วันนี้เราก็จะมาเปิดหาเจ้าแจ็คเดอะริปเปอร์นั่นเองนะเพื่อนๆ ID นี้ก็เป็น ID ที่ไม่มีอะไรเหมือนเดิม <laughs> แต่มีม็อบนะมีม็อบก็อยากได้แจ็คครับผม ID นี้พูดเลยว่าอยากได้แจ็คนะอยากได้แจ็คครับต้องการแจ็คครับ แจ็คครับ ออกเถอะครับนะ200 ตั๋วเรามาดูกันว่าจะได้แจ็คตอนตั๋วที่เท่าไหร่ เข้าเป็น ไม่รู้อ่ะ อันนี้ไม่ได้มีอะไรเลยนะ ก็เดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรออกมาตอน50เดี๋ยวเราไปเข้าเป็น สูตรแจ็คทองไหมแจ็คทองแจ็คทอง ละโอเคไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวขอรีแป๊บนึงนะเพื่อนๆเราจะไปเข้าเป็นแจ็คทองนะเดี๋ยวมานะแป๊บนึง โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมก็ไปรีมาแล้วก็ได้เป็นแจ็คทองมาเรียบร้อยนะ แจ็คเดอะริปเปอร์ร่างทองแจ็คทองแจ็คทอง ไปลุยต่อ ป้าบโอ้ยลัคกี้มูนป้าบ ดัมมี่ ดัมเมียงเลย เพื่อนๆคิดว่าได้ไหม ผมก็ไม่รู้หรอกว่าได้ไหม เราดูในคลิปเอาแล้วกันนะ ผมไม่ แจ็คทองมาไหมแจ็คทอง อันนี้สูตรแจ็คเดอะริปเปอร์นะ บอสจระเข้ก็ เป็นตัวที่ก็ยังใช้ดีอะผมยังใช้ดีนะ เงียบ <laughs> ทำไมมันเงียบจังเลยล่ะเนี่ยเฮ้ย75แล้วไอ้น้อง สูตรแจ็คทอง เงียบมาก เฮ้ย เงียบเกินไปแล้วเฮ้ย เงียบสนิทเงียบโอ้ยเลย6 ครั้ง200 ใบ ตัว200 ใบโอ้ ซีดเลยว่ะรอบนี้เนี่ย อ๋อตัว200 ใบ <laughs> ไม่ได้อะไรเลยเว้ย เฮ้ย ทำจริง <laughs> จบแล้ว ปั้นบากีแม็กเดือนนี้ ไม่เอาแล้วครับผมนะน้อยใจแล้ว มันไม่ให้ก็คือไม่เอาครับ ตัว200ใบนะเฮ้ย มันไม่ได้น้อยๆนะ น้อยใจ ยัดเลยละกัน ไอ้ยาอย่างชอบเลย ยัดแล้วครับผม ไม่สนใจแล้วครับ เราต้องปั้นดามิจธาตุไฟก่อนนะตอนนี้นะ อยากไต่ให้ขึ้นเพชรนะ ก็เดี๋ยวก็มีเจมมืดมาแน่นอนนะ มาเจมนะ เพราะอยากไต่ให้ขึ้นเพชรมากๆนะ ตอนแรกก็คือกะจะเอาแจ็คมาแล้วปั้นแจ็คเว้ย มันไม่ออก ไม่ออกก็ไม่เอาครับผมนะ ร้อนเลยแบบนี้ มีร้อน มีร้อน ผมแนะนำว่าควรเปิดตอนตู้มาใหม่ๆ โอกาสออกเยอะ ผมเปิดมาผมรู้สึกว่าอย่างนั้น ลองดูลองดู จริงๆจริงๆ โอกาสมันจะรู้สึกว่าออกจะดีอะ ออกดี ใช่ใช่200ตัวไม่ได้อะไรเลย น้อยใจแล้ว น้อยใจจัด จังหวะนี้น้อยใจจัดบอกเลย มันไม่น้อยนะเพื่อนๆ200ตัวผมเก็บมาแบบเดือนหนึ่งอะ รู้สึกแย่มากพูดตรงๆ ก็มีได้ก็มีเกลืออะไรครับผมเรื่องธรรมดาปกติของเกมนี้นะ มันไม่ให้เราได้ตลอดหรอก เป็นเรื่องธรรมดาของมัน ไป สลับขึ้นในเปรนดีกว่า บรากิของเรา ใช้ทีมเดิมครับผม ใช้ทีมเดิมเนาะ เดี๋ยวก็ เนี่ย เดี๋ยวจะไปฟาร์มปั้นเจมม่วงแม็กละ คิดว่าน่าจะการกบไม่เยอะเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวก็อาจจะแบบ มีซื้อในร้านค้าบ้างนะ ก็เดี๋ยว แลกบ้าง เนี่ยแลกในเนี้ย ห้องล้อมเนี่ยมาละ ก็คิดว่าน่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่ ก็ว่าจะอยากคือผมอะผมอยากจะดันขึ้นในนู้นเร็วๆนะ ผมอยากจะดันขึ้น หรือว่าเอาชุดสูตรลีโอนาร์ดมาใส่ให้ดาวินชีดี ไม่รู้อะ ตอนนี้แม็ก3นะอันบิลโดเป็นตัวแทงตอนนี้ใช้ธาตุน้ำเป็นตัวแทงก็พยายามเลี่ยงธาตุไม้ครับผมจบท้องหนึ่งนะ อาดัมนี่ได้อยู่มาอาดัมมันไม่ใช่ตัว damage ไง แล้วเรามีไฟ max เราไม่กลัวอะไรไงดาบธาตุไม้ มาเลยครับมาเลย รีฟาดครับนี่ก็อาดัมมานะ ดาวินชีอ๋อดาวินชีครับผม ID หลักก็ใช้ครับดาวินชีนะ ID 3ก็ใช้นะ <laughs> ตัวเกียนตัวเกียนดู อันนี้ใส่ skill โดนแน่นอนให้มันด้วยมันจะเก่งๆหน่อย วิน ก็เล่นง่ายขึ้นอยู่แล้วครับผมมี damage 3โอ้นี่ชากะนี่เป็นตัวที่ผมว่าดีนะเอาจริงๆดีเลยผมลองใช้ใน ID 2ใช่ไหม ID โคโลโบผมก็ไม่ได้แย่นะตัวมันก็โอเคอะผมว่า แต่อาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่ทะลุอะมันทำให้มันดูอาจจะแย่หน่อยอะไร ส่วนดาวินชีนี่ดีอยู่แล้วครับผม ยาสามัญประจำบ้านนะดาวินชี <laughs> ควรมีนะผมว่าเก่งนะดูดิ มีดาวินชีมาเสริมทีมชนะง่ายขึ้น ชนะง่ายขึ้นจริง ใช่อันนี้มีม็อบครับยังไม่ได้ปั้นเนาะเพราะว่าถ้าปั้นม็อบมันนี่คือแบบธาตุไม้จะมีไมกี้มีเลียแล้วก็ม็อบมันโคตรเยอะเลยเว้ยธาตุไม้3ตัวแบบ ไหนลองดิ มันตั้งมาแค่4ตัวเองอะทีเนี้ยแต่ผมว่าตึง มีตึงอยู่ ไม่มี เล็มไม่มีเล็มครับ มีแค่ เอเมเลียครับไอดินนะมีแค่เอเมเลียไม่มีเล็ม ฝั่งนั้นก็มีดาวินชีด้วยไงแลกกันก๊อปไง ไปแล้วครับผมทีมเราอะฮะทีมเราเถื่อนกว่านะอุ้ย มีตัวบินนะดิโอ้ โอ้โอ้โอ้ยเกือบ บ้านเกือบพัง <laughs> อย่าหาเล่นกับตัวบินนะเพื่อนๆระวังด้วยนะ โอ้เกือบแล้วเมื่อกี้ ไปลุยครับ ไอดีนี้กะว่าจะดันหลีให้ขึ้นแพทนะ เล็มดีนะเล็มดีรู้สึกว่าเล็มใช้ดีนะ ไม่ค่อยหลุดไม่ค่อยเห็นหลุดตำนานนะเล็ม มันเป็นธาตุน้ำที่ผมว่าดีสุดแล้วมั้ง200ตัวเป็นไงอ๋อสภาพ หมดสภาพฮะ200ตัว <laughs> นั่นแหละฮะตามนั้นเลยหมดสภาพฮะ ไหวชิวไหวชิวเฮ้ย เอาเรื่องอยู่นั้นเนี่ย ปกติก็คัดนะครับผมคัดครับผมคัดมันเล่นง่ายกว่าคัดทีมดีมันเล่นง่ายกว่า จะได้เห็นดาวินชีแม็กไหม ไม่แน่เพื่อนๆอาจจะได้เห็นดาวินชีแม็กในไอดีหลักผมนะเดือนนี้เพราะว่าไม่มีตัวปั้นนะ <laughs> เดือนนี้ไอดีหลักน่าจะไม่สุ่มครับผมน่าจะดองต่อนะเพราะว่า มันไม่มีที่แล้วอ่ะคือแบบได้แจ็คมาก็ไม่รู้จะเอาเทนตัวอะไรอ่ะเข้าใจไหม ก็เลยแบบอาจจะได้เห็นดาวินชีแม็กนะ อันนี้น่าสนใจน่าสนใจ เพราะว่าผมเอาดาวินชีไปใส่แทนดิมารุอ่ะ <laughs> ดิมารุมันแบกแร่เกินผมก็เลยแบบเอาออกดีกว่าแล้วก็ใส่ดาวินชีเข้ามา ก็รู้สึกว่าเล่นโอเคขึ้น ริมารุมันกินแร่มากเพื่อนๆแบบกินแร่จริงอ่ะแบบแร่ริมารุผมอยู่ประมาณพันกว่ามั้ง แล้วแบบพอเปลี่ยนเป็นรองเท้าใช่ไหม มันบางเว้ยผมก็เลยแบบเฮ้ยไม่เอาดีกว่าเพราะว่าถ้าเปลี่ยนเป็นรองเท้ามันบางคือ มันยืนไม่ทันแจก skill มันก็ตายแล้วอ่ะ อันนี้เป็นรถแร่นะช่องหลังนะรถแร่ใช้ skill อันนี้รถแร่ผมก็สุ่มนะ 3,000 ruby เนาะก็ได้เกียร์มา พอสมควรครับผมนะก็ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ วันนี้เนาะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆก็ เกลือไปนะสำหรับเดือนนี้เนาะก็เกลือไปก็ไม่เป็นไรครับผมก็ สู้ใหม่เดือนหน้าครับผมนะก็ Ranger มันก็มาใหม่เรื่อยๆอย่าไปซีเรียสนะเพื่อนก็ไว้เจอกันใหม่ครับผมก็แต่ว่า200ไม่ได้อะไรมันก็เกินนะ GM ฝากไปด้วยนะ มาดูหน่อยนะว่า ID ผมมัน bug อยู่หรือเปล่านะ200ตัวมันไม่ได้อะไรเลยใน GM ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีในการสุ่มกาชาครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วเจอกันครับบ๊ายบายขอบคุณครับ